สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Life in Isan ช่องข่าวบ่าวป้อม เป็นช่องที่ตามหาค้นหาข่าวเด่นข่าวดังมาให้ท่านเพื่อเป็นการบันเทิง วันนี้บ่าวป้อมมีข่าวมาเล่าสู่กันฟังจากหัวข้อข่าว ฟิล์ม สุดเซ็งรัฐบาลทำงานช้า สงสารคนไทย จี้แสดงฝีมือก่อนตาย ประมาณว่าก่อนตายโชว์ฝีมือหน่อยครับ ออกมาเคลื่อนไหวและแสดงความคิดเห็นทางการเมืองอยู่บ่อยครั้งสำหรับฟิล์มรัฐภูมิโตคงทรัพย์ นักร้องนักแสดงหนุ่มชื่อดังอย่างล่าสุดกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่กำลังระบาดอย่างหนัก พร้อมฝากข้อความถึงรัฐบาลชุดนี้ว่า ผมสงสารพี่น้องคนไทยทุกคนในภาวะโควิด สิบเก้า ระบาดรอบสาม ผมขอฝากข้อความถึงรัฐบาลนะครับ ที่ต้องฝากเพราะ กำลังอย่างเอกชนอย่างผมก็ช่วยไม่ได้มากจริงๆ ทั้งแจกหน้ากากแจกข้าวของแจกเงินทำกันทุกทางแล้วครับ แต่มันคงไม่ทันกับการระบาดของโรค เพราะการทำงานของพวกท่านมันช้าเหลือเกิน ผมขอฝากรัฐบาลตามนี้นะครับ สาเหตุที่เราไม่ได้เลือกวัคซีนทางเลือก แต่ติดปัญหาเอกสารแลกกับชีวิตคนที่ต้องตาย เพราะเอกสารอำนาจที่สามารถกู้เงินหลักแสนล้าน กับ เร่งเอาวัคซีนทางเลือกให้ประชาชน ใช้พลังงานคนละแบบ แต่มีอย่างหนึ่งที่ต่างกันคือความฉลาดและความจริงใจ ที่เราไม่สามารถหาได้เลยจากรัฐบาล สว คือพึ่งโหวต สว และเอาคนสูงวัย ทางความคิดมาบริหาร แก่ช้าโบราณ วัคซีนทางเลือกคือทางออก เอกชนเขาเดินต่อลำบาก แต่ถ้าจะมารอคิวจัดสรรวัคซีนจากรัฐ ร้านอาหารโรงแรมสื่อมวลชนและอื่นๆ อาชีพไหนไม่ออกจากบ้านบ้างครับ ก่อนตายแสดงความจริงใจและแสดงฝีมือกันหน่อย ระวัง เลือกตั้งคราวหน้า สามร้อยเจ็ดสิบหก เสียงจะเปลี่ยนประเทศนะครับ เราใช้เทคโนโลยีแบบเดียวกับกลุ่มการเงินในอเมริกา ล้มกลุ่มทุนใหญ่ ท่านก็จะหายไปได้ วัคซีนมาไม่ครบยี่ห้อ แต่โควิดมาครบทุกสายพันธุ์แล้วนะครับท่าน ด้วยความเคารพครับท่าน หากพี่น้องท่านใดชอบข่าวที่บ่าวป้อมนำมาเล่าสู่กันฟัง อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดข่าวเด็ดต่อไป ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามรับชมขอบคุณแหล่งข่าวจากบันเทิงดารามาในที่นี้ด้วย แล้วพบกับบ่าวป้อมในข่าวต่อไปสวัสดีครับ